มาครับ สวัสดี FC สุผู้สุคน สุบอนสุแจมากินข้าวนำกันเด้อครับ
มาเร็ว
บรรยากาศยามแลงๆมื้อนี้
อืม
กินไม่ยังอันนั้นเห็น
อืม
เล่นตุ๊กตายางน้ำกลนกันดีคืออย่างนี้เนาะ
ปั้นเตือดลองเบิ่งก่อน
เขากันดี
อืม
สิกินข้าวเจ้าแล้วแต่ว่าสิลองปั้นเตือดเบิ่งก่อน ลาบคือจั่งลาบภาคเหนือเนาะลาบน้ำ
ตลาดเหนือตัวนี้
กระหล่ำก็มี
ลาบเหนือ
ไงเนาะ
พี่อ้ายเฮ็ดลาบเหนือเด้
อืม
เอาเด้อ เด็กน้อยมื้อนั้นคือจะบ่หิวดอก
อ้าว มันมีคนอยากนำบ่
โอ้ กูขึ้นอย่างมันจะหนีจากกันเด้อมันจะเหงา สองคน
ที่แรงมากว่าหากันนะ
อืม
โอ้เดี๋ยวไม่ต้องกดกันตายละ
อืม
ก่อนเด้อมากินข้าวก่อนเด้อ
แกงเห็ดรวม
อืมเฮ็ดลง
เฮ็ดหยัง เฮ็ดร่วม
อืม
บ่าวใหญ่นี่ไปใส่มาทางไหนผู้บ่าวใหญ่นี่
ผู้ว่าไงก็อยู่ในเฮือนเด้ อยู่ในเฮือนนี่
ไข่นี่มันสินัวโดดนัวลึกจักหน่อยหนึ่งเด้อเนี่ย นัวโดดหลายโพดไข่นี่ ออกไปทางเค็มจักหน่อยหนึ่ง
อ๋อไหนที่บอก มึงจริงนะ
มุกเดี๋ยว
ยางคือบ่ออกแล้วก้นหอย
อืม
กินกับผ่านไปแล้วจังเสือ
ข้าวโพด ข้าวโพดเรื่องนั้นน่ะกินยาเบิด มันยังเลย
บอกก้อยบอกกินข้าวสิก้อยไม่ใส่
โอ้คนที่เราอยู่ใส่ละ สวอย
ไป
เขาไปซื้อเรา
ผู้ใดไม่ซื้อ
ป่าดี
อ่านะ
ผมเป็นร้านค้าปิดหมดเลย
ปิดกับคอประตูเด้
เนาะ
เขาจะขายเอา
อ๋อ เขาช่วยเหลือเศรษฐกิจเนาะ
เปิด
โอ้จะเป็นงานน้ำก้นกันปัน ตาแพทย์เนาะ อืม งานน้ำก้นกันให้กว่า อืมลูกคนหญิงรอที่บ่ปาก
ไม่เคยตัวนี้เรา
ออมเนื้อออมเนื้อครับ
อืมโอ้
พี่น้อง
แซ่บบ่ อืมบ่แซ่บก็อยู่โรงพยาบาลแล้วเนาะ
บ่แซ่บกับป่วย
บ่แซ่บ
บ่แซ่บกับผู้ป่วยแล้ว
บ่แซ่บ
เออผู้ใดอยากเข้มก็เอา
เว้ย โอ้
เก็บแล้ว
ตายไปบ่น้อย <laughs> เนาะ
บ่ไหว
อืมโรคตับหากัน
แกมันหมุนไปทางไหนนะ
อืมไปทางใต้บางเราเจ้าของบ่เคยใส่แก๊ส
เออกอจะไปบุญบ่
อืม ใช่ครับ
ขอทาน
อืม
ค่อยแค่จะทานใครแค่แก
อืม
ลาบเลือดลาบเนื้อ นี่ออมเนื้อ
อืม โอ้ยเขามาตรงเลย แต่ว่ากำลังล้างก้น ลงมาได้
อืมดีๆเดี๋ยวลง เอาจะวิ่งไปไหน ไปนู่นไปนู่นไปลูกปะ พากันไปบ้านนู้นปะ เอา
เฮ้ยบอก ปู่ดิเรากินข้าวบ่
ของดีครับมะแขวนมะแขวน
นี่ยัง
มะแขวน ภาคเหนือสิมีมะแขวนจังซี่แหละเขาใช้ลาบ
นี่ อ่ะอายได้จังเลยนี่ กินกับลาบข้าวสวย
อยากกินน้ำแดง
กินนะอันนั้นน้ำปลาเลยนั่นบ่เป็นน้ำแดง
น้ำแดงอยู่ที่ไหน
น้ำแดงก็สิ ไป
ไม่มี น้ำแดง ไม่มีขายหรอก
ไปเบิ่งในตู้เย็นมีบ่ลูก
เอาขนมไหม
อืมไม่ใช่ข้อ
เอาขนมไหม
พี่เมา
มาเอา
เรื่อยไปซื้อลูก
ตอด ไปซื้ออยู่บ้านโนรันบ่
ใครอยากเอาขนมมาเอาได้เลย
โอ้ขนม
อ๋ออยากเอาอันไหนชี้
อืม
ชี้ ชี้ เอาเพื่อ อันนี้เอาไหมเอาไหม
อืม
เอาไปคุณไปแบ่ง
นี่มีเยอะๆ
โอ้
แบ่งน่องข้างในคุณไปแบ่ง
เลย น้ำแดงไหม
แบ่งโบโบกินแน่โบโบ
นี่เก็บ
ไปกันแน่โบโบ
ซื้อ
ลูกหลานหลายครับ
อร่อย
ลูกหลานหลายอยู่
อืม
แล้วน้ำแดงในบ้านมี
ยังตักเอียง
ไป
ลาดเอียงหวานหวาน
เอาน้ำแดง
กินมันวะ
น้ำแดงในบ้าน
เขาไปขายเนี่ยเขา
ใส่รองเท้า
เอา
น้ำแดง
ถ่ายไปให้ถ่ายอะไรเขาบอกมาจากเรือ
ไม่มี
ติดไปนั่งมารถ มาบนรถ บอก เมา รถมาแต่มาฮอดที่
แล้วนี่เดี๋ยว
ของเด็กคนใหญ่ของคนใหญ่คุณเคยกิน
นักเก่งเขาไปฮับอย่างดี
ป้าก็ไปนั่งค่อยเสืออะไรก็ไปนอนค่อยเสือ เพื่อสิมาหอด
เห็นอันนั่งถ่ายอยู่เนี่ย
เอาไม่ได้ว่าไม่อย่าง
ยืมเนี่ย
เอากวนไส้กินแล้วบ่ กินเขาของแซ่บแต่พ่อเพิ่นทำจิบของเพิ่นไว้
น่า
ทำจิบเพิ่นยังเฮ็ดยังบ่ทันได้หรอกไป นักธุรกิจ
เขาเลย
นักธุรกิจเขาเฮ็ดอันนั้น ยังบ่กินได้ให้ได้ เด้
น้ำแข็งมาอยู่เดี๋ยว
ได้ให้ยา
ไป
ที่หาให้แล้ว
วัดอะไร
ไปหาหลวงพ่อเขียวด้วย
วัดอะไร
เออ ไปหับซาซาเดี๋ยวให้เพิ่นสันเพนเอา
โอ้
แหละ
70 70
ทิพย์แล้วบอก
นี่70
เออ อยู่คุณคือ60เหรอ
เอาก็
คนละบาท
ว่าขวดเบียร์
เบียร์นี่บอก
ไอ้ น้ำมานี่ น้ำเฉาก๊วย60 บาท
เอามาเนี่ยขวดเบียร์ใหม่เนี่ย
บ่มีน้ำแข็ง มีน้ำแข็งนั่นน่ะ
น้ำเก๊กฮวยมัน60 บาท
บ่เย็นเนาะบ้านเบียนมากี่ไหว บ่เย็นได้เอ้ย
ว่าเอาน้ำแข็งได้ถัง
เอา ไปให้นะ
โอ้สีใส่ก็บ่คือ ใส่เนื้อเจ้าของ
แก้วไม่อีกเนี่ยละเอาแก้วไม่อีกเนี่ยให้นะ
มื้อนี้ก็ วันครอบครัว
เออกินเราก็อยู่ใกล้ๆกัน คุณนั่งข้างหน้ามึงนั่ง
เอามา
เอามาเหล่านั้นเปิด